สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ โลกตอนนี้หมุนเร็วมากเรื่อง AI เนาะคำถามคือโครงสร้างพื้นฐานดิจิตอลของเราเนี่ยมันตามทันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าทำไม CPU แบบเดิมๆ อาจจะไม่พอแล้วสำหรับยุค AI และเทคโนโลยีอย่าง ARM Neoverse เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ได้ยังไง โดยเราจะดูข้อมูลจากทาง ARM โดยตรงเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ คือประเด็นสำคัญเลยนะครับ ปริมาณงาน AI เนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ โดยเฉพาะพวก generative AI ที่แบบ โอ้โห ต้องการพลังประมวลผลมหาศาลเลย CPU แบบเดิมๆ ที่เหมือนออกแบบมาสำหรับงานทั่วไป หรือที่เรียกว่า one size fits all นะครับ มันเริ่มจะไม่ไหว ทั้งในแง่ของ performance นะครับ ประสิทธิภาพเรื่องพลังงาน หรือ efficiency แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ TCO หรือต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของ โดยเฉพาะกับศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่มาก ๆ ครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราพยายามใช้เครื่องมือชิ้นเดียวซ่อมทุกอย่างเลยเนาะ พอมาเจองานเฉพาะทางมาก ๆ อย่าง AI เข้าไปก็เลยเริ่มติดขัด แล้วข้อจำกัดหลัก ๆ ของ CPU แบบเดิมในมุมมองของศูนย์ข้อมูลใหญ่ ๆ หรือพวก Hyperscalers คืออะไรบ้างคะ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพที่อาจจะไม่เหมาะแล้ว
ครับ นอกจากเรื่อง performance ที่อาจจะไม่ตรงกับงาน AI โดยตรงแล้วเนี่ยปัญหาใหญ่อีกอย่างก็คือเรื่องพลังงานกับพื้นที่ครับ ศูนย์ข้อมูลพวกนี้ถึงจะใหญ่มากนะครับ แต่ก็มีขีดจำกัดอยู่ดี การที่ CPU เดิมๆ มันกินไฟเยอะ เวลาต้องเค้นประสิทธิภาพสำหรับงาน AI เนี่ย ค่าใช้จ่ายมันก็สูงตาม แล้วก็สร้างความร้อนเยอะมากด้วย เพราะงั้นการจะเพิ่มพลังประมวลผล โดยไม่ไปเพิ่มภาระด้านพลังงานกับพื้นที่เนี่ย เลยเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆครับ
นั่นสิคะ เหมือนต้องหาทางให้มันแรงขึ้น แต่ต้องตัวเล็กลงแล้วก็กินน้อยลงด้วย แล้ว ARM Neoverse เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ยังไงคะทำไมผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่เดี๋ยวนี้ถึงหันมามองสถาปัตยกรรมนี้กันเยอะจังเลยคะ
ครับ สิ่งที่ทำให้ Neoverse แตกต่างเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่ CPU สำเร็จรูปนะครับ แต่มันเป็นสถาปัตยกรรมที่เน้นความยืดหยุ่น หรือ flexibility กับเรื่อง performance per watt หรือประสิทธิภาพต่อวัตต์สูงสุด จุดเด่นจริง ๆ คือ เขาสามารถปรับแต่งให้มันเหมาะกับงานแต่ละประเภทได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Cloud Edge หรือว่าเครือข่าย 5G เพื่อให้ได้ความเร็ว ได้ประสิทธิภาพพลังงาน และก็ได้ TCO ที่ดีที่สุดสำหรับงานนั้น ๆ ไปเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแทนที่จะเป็นชิปสำเร็จรูป มันเหมือนเป็นแบบเป็นพิมพ์เขียวให้เอาไปปรับสร้างต่อได้ แล้วความยืดหยุ่นที่ว่านี้ค่ะ มันส่งผลดียังไงในทางปฏิบัติคะ
มันหมายความว่าคนที่สร้างชิปนะครับเขาสามารถเลือกส่วนประกอบ หรือว่าจำนวน core หรือฟีเจอร์ต่างๆ ที่จำเป็นจริง ๆสำหรับโซลูชันของตัวเองได้เลยทำให้ไม่ต้องแบกรับส่วนที่ไม่จำเป็น ลดความซับซ้อน ลดต้นทุนไปได้ แถมยังมี Ecosystem หรือเครือข่ายพันธมิตรของ ARM ที่แข็งแกร่งมากๆ คอยช่วยให้การพัฒนาชิปเฉพาะทาง หรือ Custom Silicon พวกนี้เกิดขึ้นได้จริงแล้วก็เร็วขึ้นด้วยครับ
อื ม น่าสนใจมากค่ะ คือเป็นการออกแบบที่ตรงจุดมากขึ้น แล้วพอเอาไปใช้งานจริงในสนามเนี่ยค่ะ มันเห็นความแตกต่างชัดเจนแค่ไหนคะ ถ้าเทียบกับแบบเดิม
ชัดเจนมากครับ โดยเฉพาะในกลุ่ม Hyperscale Data Center กับ Clouds นะครับ ข้อมูลจาก ARM เองเนี่ยเขาชี้ว่า Neoverse สามารถประมวลผลงานอย่างพวก Web Serving Video Encoding Database หรือแม้แต่ Machine Learning ได้ดีกว่าเดิมมาก ๆ บางกรณีนะครับ ประมวลผลได้มากขึ้นถึง 3.5 เท่าต่อวัตต์เลยทีเดียว ถ้าเทียบกับโปรเซสเซอร์แบบเดิม
โห 3.5 เท่าต่อวัตต์ ถ้าคิดในสเกลใหญ่ ๆ ของ Data Center นี่คือประหยัดพลังงานประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย แล้วหลักการเดียวกันนี้มันส่งผลดีกับโครงสร้างพื้นฐานส่วนอื่น ๆ ด้วยไหมคะ อย่างเช่น 5G หรือว่า High Performance Computing ที่เรียกว่า HPC นะคะ
ใช่เลยครับ แนวคิดเดียวกันเลยสำหรับเครือข่าย 5G เนี่ย ความสามารถในการปรับแต่ง Neoverse ก็ช่วยให้สร้างอุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงาน แต่ยังแรงอยู่ได้ ซึ่งสำคัญมากสำหรับพวกสถานีฐานที่มันกระจายอยู่ทั่วไปหมดนะครับ ส่วนในฝั่ง HPC ที่ใช้สำหรับงานวิจัยซับซ้อน ที่ต้องใช้พลังประมวลผลเยอะๆ แล้วก็พึ่งพา AI มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย ความยืดหยุ่นกับประสิทธิภาพต่อวัตต์ของ Neoverse ก็ช่วยให้นักวิจัยได้พลังที่ต้องการ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องข้อจำกัดด้านพลังงานหรือความร้อนมากเท่าเดิมครับ
เหมือนเป็นการปลดล็อกข้อจำกัดเดิมๆ ด้วยฮาร์ดแวร์ที่ออกมาเฉพาะทางมากขึ้นนะคะ แล้วมีเครื่องมือหรือบริการอะไรที่ช่วยให้การนำ Neoverse ไปพัฒนาต่อยอด มันง่ายขึ้นไปอีกไหมคะ
มีครับ อย่าง ARM Neoverse Compute Subsystems หรือที่เรียกว่า CSS นะครับ
CSS
ครับ ตัวนี้เป็นเหมือนบล็อกตัวต่อที่ทาง ARM เขาออกแบบทดสอบแล้วก็ปรับแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว มันช่วยลดเวลาลดความเสี่ยงในการพัฒนาชิป Custom Silicon ไปได้เยอะเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมี ARM Total Design อันนี้เป็นการร่วมมือกับพันธมิตรใน Ecosystem ของเขา เพื่อช่วยเร่งกระบวนการพัฒนาให้เร็วขึ้นง่ายขึ้นไปอีกครับ
มีตัวอย่างความร่วมมือที่พอจะทำให้เห็นภาพชัดๆ บ้างไหมคะ
ครับ มีกรณีของ ARM ที่ทำงานร่วมกับ Ampere แล้วก็ HPE นะครับ เขาพัฒนาร่วมกันเป็นเซิร์ฟเวอร์ HPE ProLiant รุ่นใหม่ ที่ใช้ชิปของ Ampere ซึ่งข้างในเนี่ยก็คือ Neoverse N1 Cores ผลก็คือช่วยให้ลูกค้าประหยัดได้ทั้งค่าใช้จ่ายต้นทุน ค่าไฟ แล้วก็ลดพื้นที่ติดตั้งใน Data Center ได้จริง ๆ ครับ
และทางฝั่งนักพัฒนาซอฟต์แวร์ล่ะคะ มีการสนับสนุนอะไรบ้างไหมคะ เพื่อให้มั่นใจว่าซอฟต์แวร์ต่างๆ จะรันบนสถาปัตยกรรมนี้ได้ดีไม่มีปัญหา
ครับ ARM ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลยครับ เขามี ARM Developer Hub นะครับ เป็นศูนย์รวมข้อมูล เครื่องมือ เอกสารต่างๆ ครบเลย มีซอฟต์แวร์ Ecosystem Dashboard อันนี้เอาไว้ช่วยตรวจสอบว่าซอฟต์แวร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้าน AI Cloud 5G เนี่ยมันรองรับ ARM แล้วหรือยัง แล้วก็มีโครงการ Works on ARM อันนี้ดีมากครับ คือเปิดให้เข้าถึงแพลตฟอร์มที่เป็น ARM based ได้ฟรี ๆ เลย เพื่อให้นักพัฒนาสามารถเอาโค้ดตัวเองมาทดสอบมาปรับปรุงได้เลยครับ
ฟังดูแล้วนี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดชิปธรรมดาธรรมดาแล้วนะคะ แต่มันคือการเปลี่ยนแนวทางการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลครั้งใหญ่เลย เพื่อมารองรับคลื่น AI ที่กำลังถาโถมเข้ามาเลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องเลยครับ มันสะท้อนเทรนด์ที่ชัดเจนมาก ๆ ว่า อนาคตของพลังประมวลผล โดยเฉพาะสำหรับงานหนัก ๆ อย่าง AI เนี่ยกำลังมุ่งไปสู่ฮาร์ดแวร์ที่ออกแบบมาเฉพาะทาง หรือ Specialized Hardware มากขึ้นเรื่อย ๆ ก็เพื่อรีดประสิทธิภาพสูงสุดออกมา แล้วก็จัดการกับข้อจำกัดเรื่องพลังงานเรื่องต้นทุนให้ได้นั่นเองครับ
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่ฮาร์ดแวร์เฉพาะทางแบบนี้ อย่าง ARM Neoverse สำหรับ AI เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของโลกดิจิทัลในอีกสัก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าบ้างคะ แล้วสุดท้ายมันจะส่งผลต่อโอกาสในการเข้าถึง แล้วก็ใช้งานเทคโนโลยี AI ของคนทั่วไปยังไงต่อไป นี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องคอยจับตาดูกันต่อไปค่ะ